รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เลขที่ตั้ง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หมู่ สอง บ้านน้ำเกลี้ยง ตำบลหนองไฮ อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี บนเนื้อที่ขนาด เจ็ดไร่ สามสิบเจ็ด ตารางวา และได้วิวัฒน์พัฒนาเจริญก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่อง ปรัชญาของโรงเรียน โยคาเว ชายะเตภูริ ปัญญาย่อมเกิดขึ้นเพราะการฝึกฝน อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีวินัย ใจอาสา นำพาสู่วิถีพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน มีวินัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม สีประจำโรงเรียน ชมพูเขียว สีชมพูหมายถึงคุณธรรมจริยธรรม สีเขียวหมายถึงความยั่งยืนมั่นคง ปัจจุบันมีนางอมรินทร์ คำทวี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ หนึ่ง กับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านที่ หนึ่ง มีการจัดการศึกษา ดำเนินการวางแผนการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา หลักสูตรสถานศึกษา และแผนปฏิบัติ โดยคำนึงถึงบริบทและความต้องการของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง จัดทำพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัยและสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น นิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาหนังสือนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ จัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา การรวมกลุ่มชุมชน การพัฒนาทางวิชาชีพครู พี แอล ซี การแก้ปัญหาการเรียนของผู้เรียน ด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดตามคำสั่งมอบหมาย งานบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านวิชาการ การสร้างบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ประธานนักเรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียน สร้างโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์การบริหารการจัดการสถานศึกษา ตามบริบทของชุมชนและท้องถิ่นเพื่อพัฒนาผู้เรียน ให้ได้มาตรฐาน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา จัดทำนวัตกรรมในการบริหารสถานศึกษา คือ การบริหารโรงเรียนขนาดเล็ก โดยใช้รูปแบบน้ำเกลี้ยงโมเดล และส่งเสริมให้ครูสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่อง อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านที่สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน สร้างภาคีความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และโรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง ร่วมโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการพัฒนาท้องถิ่น โดยมีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นพี่เลี้ยงด้านการอ่าน การเขียน และการวิเคราะห์ของนักเรียน ตามแนวคิด ฮาโลโมเดล และได้รับโล่เกียรติคุณ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ด้านที่ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมออนไลน์ อบรมทางไกลผ่านโปรแกรมซูม ตามมาตรการการป้องกันโรคระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา จัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ผลงานทางออนไลน์ เพจบุ๊กเว็บไซต์โรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง ข่าวประชาสัมพันธ์ เฟซบุ๊ก และ ไลน์แอปพลิเคชัน ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางาน ที่นำเสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบการนิเทศภายในแบบร่วมพัฒนา โดยใช้กระบวนการ Active Learning และ พี แอล ซี เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ผลงานโดดเด่นในรอบ หก เดือนที่ผ่าน ได้ปฏิบัติหน้าที่ในการขับเคลื่อนและพัฒนาการศึกษา ตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สี่ โดยมีผลสำเร็จที่เกิดขึ้นดังนี้ ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน คือนักเรียนมีผลคะแนนการสอบโอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งสูงกว่าคะแนนระดับประเทศ จำนวน สอง รายวิชา ได้แก่วิชาภาษาไทย และวิชาวิทยาศาสตร์ และสูงกว่าระดับเขต จำนวน สอง วิชา ได้แก่วิชาภาษาไทย และวิชาคณิตศาสตร์ ผลที่เกิดกับครู คือมีการติดตามผลการเรียนของผู้เรียน มีความรู้ ทักษะในการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ ส่งผลได้รับรางวัลบุคคลดีเด่นแห่งปี ระดับกลุ่มและระดับเขต ดังนี้ นางอมรินทร์คำทวี ได้รับเลือกเป็นบุคคลดีเด่น ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น นางสาวทิตาพร ลาพรหมมา ได้รับเลือกเป็นบุคคลดีเด่น ประเภทพี่เลี้ยงเด็กพิการดีเด่น นางสาวสุภัตรานามศรี ได้รับเลือกเป็นบุคคลดีเด่น ประเภทครูผู้สอนประถมวัยดีเด่น นางเพชรมณีบุญสุข ได้รับเลือกเป็นบุคคลดีเด่น ประเภทครูผู้สอน กลุ่มสาระภาษาไทยดีเด่น นางสาวสุดาวรรณเลียมลุน ได้รับเลือกเป็นบุคคลดีเด่น ประเภทครูผู้สอน กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมดีเด่น นางสุพรรณี นาคแนวดี ได้รับเลือกเป็นบุคคลดีเด่น ประเภทครูผู้สอน กลุ่มสาระวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดีเด่น นางณภาพรวงไกร ได้รับเลือกเป็นบุคคลดีเด่น ประเภทครูผู้สอน กลุ่มสาระวิชาการงานอาชีพดีเด่น และนางสาวนิโลบลพิสมัย ได้รับเลือกเป็นบุคคลดีเด่น ประเภทธุรการโรงเรียนดีเด่น ผลที่เกิดกับสถานศึกษา โรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง ได้นำหลักน้ำเกลี้ยงโมเดล มาใช้ในการบริหารและพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐาน กิจกรรมสำหรับวิทยาศาสตร์ สำหรับเด็กประถมวัย บ้านวิทยาศาสตร์น้อย สอง เป็นต้นแบบโรงเรียนนำร่อง การจั ดการอาหารในโรงเรียน สาม เข้าร่วมโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา สี่ โรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก สมส จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ห้า โรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง ผ่านการคัดกรองจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ เพื่อขอรับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา และ หก โรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง ร่วมโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น โดยมีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นพี่เลี้ยงด้านการอ่าน การเขียน และการวิเคราะห์ของนักเรียน ตามแนวคิด ฮาโลโมเดล และได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ผลที่เกิดกับผู้ปกครองและชุมชน ผู้ปกครองได้รับรู้ติดตามความก้าวหน้าของบุตรหลาน และชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และร่วมใช้สถานที่ในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมโคกหนองนาโมเดล กิจกรรมตักบาตรในวันขึ้นปีใหม่ของทุกปี องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน ใช้หลักคุณธรรมในการบริหารงาน มุ่งประโยชน์เพื่อส่วนรวมเป็นหลัก ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมาย และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางราชการต่อไป